ลัดอำเภอเนี่ยเท่ระเบิดเลยนะจ๊ะพ่อ
จะดีใจทำไม มันกลับมาแก้แค้นพ่อกับพี่ยังไม่รู้ตัวอีก ระวังจะไม่มีที่ซุกหัวนอนเถอะเรา
ไม่เห็นจะต้องกลัวเลย พ่อของเราเนี่ย ยิ่งใหญ่ครับฟ้า ไม่มีใครกล้าทำอะไรพ่อเราหรอกใช่ไหมพ่อ <laughs> แต่มองยังไงเนี่ย คุณปลัดบุญสมเนี่ยก็หล่อสู้ใครนะสำลี
คุณธนูค่ะปลัดอาวุโสรูปหล่อใจดีใจดีค่ะคุณศรีไพร
ใช่วันหลังเนี่ยแกต้องแนะนำให้ฉันรู้จักนะ
ได้เลยค่ะคุณศรีไพร
มาดูต่อ
เว้ย
เฮ้ย แล้วเองจะไปงูเหยียดน้องเองวะ
แต่พ่อไม่เห็นอะไรหรอครับ
ไอ้บุญสมเนี่ย มันก็เป็นหมาตัวเดิมที่ฝึกกัดมาใหม่เท่านั้นเองแหละวะ
แต่ว่าคราวนี้มันกลับมาพร้อมอำนาจหน้าที่เลยนะครับพ่อ
และพวกมีอำนาจหน้าที่เนี่ย มันเคยทำพวกเราได้ไหม พ่อว่าเองเนี่ยนะ ไม่ได้กลัวเพราะอำนาจรัฐหรอก เองเนี่ยกลัวไอ้บุญสมมากเกินไป ไล่ความกลัวนี้ออกไปซะ ไม่จะพ่ายแพ้มาตลอดชีวิต
แม่
แม่จ๋า แม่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 ทำอะไรแม่ แม่ปล่อย
ไป ไป ไปไปค่ะ ไป ข้าไม่เหลืออะไรอีกแล้วข้าอยากจะตาย ไป ไป
ไม่
ไป
ไม่ไม่ปล่อยแม่
ข้าจะตาย ข้าไม่เหลืออะไรแล้วมันทรมาน มันทรมาน
ไม่ไม่ไม่ ไม่จะตายไม่ได้นะ แม่ยังมีฉันอีกคนหนึ่งไงแม่ ฉันบุญสมไงคุณสมลูกของแม่ไง
บุญสม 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 บุญสมจริงๆด้วย
บุญสมนะ